สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูทิวนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนบันทึกนะครับผมพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับผม การเขียนบันทึกคืออะไรนะครับ การเขียนบันทึกคือการเขียนบันทึกข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ความรู้หรือข้อความสำคัญนะครับในการจดบันทึก ต้องบอกแหล่งที่มาหรือวันเวลาที่จดบันทึกไว้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับ ประเภทของการเขียนบันทึกนะครับ มี 2 ประเภทนะครับสำหรับที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือประเภทที่ 1 การเขียนบันทึกเหตุการณ์นะครับ เป็นการเขียนเรื่องราวที่ได้พบเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกความรู้เตือนความจำบรรยายความรู้สึก หรือแสดงข้อคิดเห็นนะครับ ข้อที่2ประเภทที่2นะครับ การเขียนบันทึกเหตุการณ์ประจำวันนะครับ เป็นการเขียนเรื่องราวส่วนตัว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือที่พบเห็นระหว่างการเดินทางครับ เพื่อเป็นการเตือนความจำบันทึกความรู้ ความรู้สึกแล้วก็ข้อคิดเห็นนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเขียนบันทึกนะครับ1ลำดับความให้เชื่อมโยงต่อเนื่องกันไม่วกวนนะครับ เช่น ตอนบ่ายง่วงนอนเพราะดูทีวีจนดึก จึงนั่งสับประงก มาลีชวนไปเล่นวิ่งเปรี้ยวนะครับ เลยหายง่วง เลิกเรียนแล้วกลับบ้าน และช่วยคุณแม่ทำกับข้าว กลางคืนทำการบ้านเสร็จแล้วรีบเข้านอนนะครับ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่ามีความวกวนแล้วก็ไม่ต่อเนื่องในเนื้อหาอยู่ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ2ครับ ลำดับเหตุการณ์นะครับ เช่นวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ เวลา 11 นาฬิกาเสียงร้องเพลงดังรบกวนขณะฉันกำลังดูหนังสือนะครับ เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ เสียงร้องเพลงดังกว่าเดิม จึงตะโกนถามและบอกให้ลดเสียงนะครับ เวลา 11 นาฬิกา 40 นาทีเสียงเพลงดังมากขึ้นเหมือนจงใจจะแกล้งฉันเลยหยุดดูหนังสือ และไปทำงานอื่นแทนนะครับ3การเชื่อมโยงนะครับ เช่นจากตัวอย่างในข้อที่ 2 เมื่อสักครู่นะครับ ตอนสายเสียงร้องเพลงดังนะครับ เวลาต่อมาเสียงร้องเพลงดังมากขึ้นนะครับ และ เวลาต่อมานะครับ จึงหยุดดูหนังสือ เป็นการเชื่อมโยงกันในเนื้อหานะครับ4การเน้นใจความสำคัญนะครับ เช่น เริ่มเรื่องร้องเพลงเสียงดัง จึงได้ตะโกนถามนะครับ ผลที่ได้คือ เสียงเพลงดังมากขึ้นนะครับ สรุปเลยก็คือจึงได้มีการเลิกดูหนังสือและหันไปทำงานอื่นแทนนะครับ เหตุการณ์จึงสงบลงนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการเขียนบันทึกนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้รู้สึกดีมากเพราะสามารถนำเสนอรายงานหน้าชั้นได้สำเร็จ ถึงแม้จะตื่นเต้นไปหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี เพื่อนๆและครูก็ให้กำลังใจดีมาก หลังจากเรียนเสร็จเราและเพื่อนไปกินไอศกรีมที่ร้านโปรด เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่ง หวังว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีเหมือนกัน จากตัวอย่างนักเรียนคิดว่าเป็นการเขียนบันทึกประเภทไหนครับ เก่งมากนะครับ เป็นการเขียนบันทึกเหตุการณ์ประจำวันนั่นเองนะครับผม ต่อไปตัวอย่างที่2ครับ วันที่ 10 มกราคม 2568 นะครับ กิจกรรมกีฬาสีโรงเรียน วันนี้โรงเรียนจัดงานกีฬาสีประจำปี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาโดยมีพิธีเปิดที่สนามใหญ่ มีการแสดงของแต่ละสีและขบวนพาเหรดที่สวยงามมาก สีของเรามีการแสดงเชียร์ที่ซ้อมกันมาหลายสัปดาห์ ทุกคนตั้งใจเต็มที่ ตอนบ่ายเป็นการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ เช่น วิ่ง 100 เมตร ฟุตบอล วิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตร ซึ่งทีมเราก็ชนะไปหลายรายการ ช่วงเย็นมีพิธีปิดและประกาศผลคะแนนรวม ปีนี้สีของเราได้รางวัลรองชนะเลิศ สนุกและภูมิใจมาก จากตัวอย่างที่ 2 นักเรียนคิดว่าเป็นการเขียนบันทึกประเภทไหนครับ ถูกต้องครับผม เป็นการเขียนบันทึกเหตุการณ์นั่นเองนะครับ เก่งมากครับผม สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ